บังคมบาทแม่หลวงของปวงราษฎร์ ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลลิน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือ ทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงล่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยข้าราชการเหล่ากาชาดและประสบนิกรชาวจังหวัดเชียงราย